ฮะ เร็ว ตบเร็วเอามาไปเอามาสวัสดีขอรับกับผมครูโบ้ปืนพกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนนินอันดามันกระบี่นะขอรับแล้วก็ยินดีต้อนรับเจ๊ปลา
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับเจ๊ปลานี้ครั้งแรกไหมขอรับเคลื่อนที่
ครั้งแรกค่ะ เคลื่อนที่ครั้งแรกเลย
รู้สึกยังไงบ้างขอรับ
ตื่นเต้นมากเพราะครูเสียงดังมาก
เสียงดังมากเลยสรุปว่าครูน่ากลัวกว่าเสียงปืน
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ต้องจัดนะครับเจ๊ปลากับหลังหันย่างไปข้างหน้าใส่ลมเจ๊ปลาใส่ลมฮิบฮึบชักปืนมาชักปืนมาชักปืนมาฮึบดึงสไลด์ยิงที่ปืนสองมือยิง ยิงยิง ยิง หน้ายิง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  ยิงยิงยิง ยิง ลงไปเดี๋ยวซองสุนเร็วอย่าช้าจะไปอย่าช้าดิช้าจะไปอย่าช้าเร็วดึงใส่ซองผิดอีกเร็วเร็วเร็วเอาดึงดึงจะไปยิงยิง ยิง ยิง โอเคนี่ชื่อออกตรวจการซ้ายขวา ซ้ายขวา ปลดซองกระสุนเคลียร์ปืน นิ้วชี้เล็งร่างกายมือซ้ายเอาเก็บปืนก่อนเก็บซอง เก็บซอง ดูกล้อง ฮ่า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 จะไปฮ่าฮ่าหน่อย
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างขอรับ
โอ้ย หนวกหูมาก
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
กลับหลังหัน เดินไปครับเดินไปครับฮิบชักปืนมาสไลด์ปืนสไลด์ปืนมา ที่ปืนสองมือยิง ลงไปเป็นซองกระสุนเร็วเป็นซองกระสุนนิ้วชี้ เดี๋ยวช้าเลยเร็วเร็วดึงดึงดึงยิง ซ้ายขวาก่อนนิ้วชี้ออกโอเคปลดซองกระสุนปลดซองกระสุน เอาเคลียร์ปืนเอาเก็บปืนเอาเก็บซอง
ไอ้ขั้นตอนหลัง
ดูกล้องฮ่าฮ่า หันยิงเร็ว บังบัง ผมตอนหน้ายิง รถต้นไม้ลงไปสิกระสุนหมดทำยังไงเฮ้ยต้องให้บอกอะรถต้นไม้ลงไปนั่งคุกเข่าลงไปสิฮะเดี๋ยวเถอะเร็วดึง มาแล้วยิงมาแล้วยิงปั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 ง ปัง ยิง โอเคตรวจการซ้ายขวาเดี๋ยวเล็งไว้เล็งไว้ ปลดซองกระสุน เร็ว เคลียร์ปืน เดี๋ยวซ้ายกำหนกเล็งร่างกายเก็บปืนเก็บซอง มองหน้าครูมองหน้าครู ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าหน่อยที่ปาหัวเราะหน่อยฮ่าฮ่าหน่อย
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าใครเกลียดหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่
สนามยิงปืน
สนามยิงปืนนิน
นิน
อันดามันกระบี่
อันดามันกระบี่
ขอรับ เจ๊ปาพูดเสียงอ่อนอย่างเลยเนี่ย นะ
หมดแรงแล้วครู
ทำไมมันไปมองครูโบ้ด้วยหางตาเลยฮะนะ
โอ้ย
เจ๊ปาพร้อม
พร้อมค่ะ
เป้าหมายหลังทางซ้ายหัน ยิงลูกชักขึ้นมาดึง ยิงปังปังอย่าช้าปังปัง หมด ลดหมายลงไปลดหมายลงไปเปลี่ยนซองศูนย์ให้ไวไวแล้วมาแล้วมาแล้วช้าจังเลยฮะดึง ยิง บังบัง การซ้ายขวา การซ้ายขวา โอเคปลดซองกระสุนนิ้วชี้เข้าองไกลเดี๋ยวเถอะดึงสไลด์หรือยังเคลียร์ปืนมือซ้ายกำโหนก โอเคเก็บปืนเก็บซอง คนยิงพร้อม
พร้อม
เป้าหมายตรงหน้า2 นัดกระสุนหมด2 นัดยิง ดึง บังบังสองมือ หมด แล้วทำยังไงนะครับกระสุนหมดทำยังไง เร็วดึง บังบัง ซ้ายขวาซ้ายขวา ปลดซองกระสุน เคลียร์ปืน โอเคเก็บปืนเก็บซอง โอ้โหเก่ง
ยอด
เป้าหมายทางซ้าย2 นัดกระสุนหมด2 นัด เจ๊ปาหัน ยิงเร็วเร็วชักกันมาขึ้นลำหรือยังเร็ว เร็วปังปังแต่ช้า พูดให้กระสุนหมด
กระสุนหมด
แล้วทำยังไงทำยังไงฮะกระสุนหมดทำยังไงฮะ เร็ว ตบเร็วเอามาไปเอามาเดี๋ยวปืนอยู่ไหนฮะ นิ้วชี้อยู่ไหนฮะ ดึง ปังปัง เป้าแดง การซ้ายขวา คลิปนี้เก็บไว้นะนิ้วชี้เห็นไหมเข้าของไกลตลอดเลย ดึง
รู้แล้วว่า
เอาทำอะไรต้องมั่นใจ